เขาบอกอะไรพระเยซูทางรอดคือทางเดียวคือทางพระเยซู เราก็นั่งอยู่บนรถมาจากไหนเนี่ยโหเสียงดังไม่เกรงใจใครเลยจะกระโดดไม่โดดกระโดดไม่โดดก็เหมือนกับ
อะไร
เหมือนกับมีใครมา มามากระซิบอยู่ข้างหูอะ
สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบอีกตอนหนึ่งนะครับในคำพยานชีวิตวันนี้ก็มีสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แต่วันนี้เดินทางมายังประเทศไทยแล้วก็มาเป็นคำพยานในรายการของเรานะครับคือคุณเฟื่องศิริบรุบุรุกินะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ แหมนามสกุลอ่านยากจังเลยนะ
ค่ะ
นะครับดูนามสกุลก็รู้นะครับว่ามีสามีเป็น
<laughs> ชาวสวิส
พี่น้องชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ขอบคุณมากที่มาเป็นคำพยานชีวิตนะครับในรายการของเรานะครับเพราะว่าเราต้องการคำพยานเยอะมากเพราะพระเจ้าสั่งว่าจงเป็นพยาน
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ฝ่ายเราเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้คริสเตียนทุกคนควรที่จะเป็นพยานชีวิตและรายการเรายินดีครับใครต้องการมาเป็นคำพยานชีวิตเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่ดีให้กับคนอื่นนะครับเอาละครับช่วงแรก
ค่ะ
ก็ต้องเป็นช่วงที่ก่อนมาเชื่อในพระเจ้า
ค่ะ
เราทราบว่าไม่ได้เป็นคริสเตียน ตั้งแต่อ้อนแต่ออกคือบางคนมาบางคนเป็นคริสเตียนนะครับแต่เพิ่งมาบังเกิดใหม่ก็มีแต่บางคนก็คือไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนเลยนะชีวิตเพิ่งจะมาพบกับพระเจ้าในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองของเราเป็นฮะก่อนที่มาเป็นคริสเตียนชีวิต
ก็ พุทธแท้ๆค่ะ
พุทธ
ไปเอ่อไปวัดนี่ต้องไปทุกวันพระเพราะว่าต้องพาคุณยาย
ทุกวันพระ อ๋อคุณยายไปด้วย
ต้องพายเรือพายเรือพาคุณยายไปวัดทุกอาทิตย์
ครับ ทุกอาทิตย์แล้วเราเป็นพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
แล้ว เป็นคนกรุงเทพอ่ะ
อ๋อกรุงเทพเลยอยู่ที่ไหนฮะ
ค่ะ อยู่เอ่อเกิดโรงพยาบาลศิริราชอยู่ เอ่อจอมทอง
จอมทองโอเคจอมทอง
อ่าอ่าตำบล อำเภอ ตำบลอำเภอจอมทองอ่ะ
ครับเราเป็นไง
แถวดาวคะนองค่ะ
มีเชื้อจีนด้วยไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะแหมแต่หน้าตาคล้ายๆกับมีเชื้อจีน
แต่ แต่แม่เคยบอกว่า คงเป็นอากงเลยค่ะ
อากง <laughs> รุ่นบรรพบุรุษ
เอ่อทวดเลยค่ะทวดทวดทวดเป็นจีนแท้
ครับอย่างผมหน้าตาแบบนี้คุณปู่เป็นคนจีนนะฮะ
<laughs>
มาจากเมืองจีนหลายคนฟังคำพยานผมก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ไงแต่ก็เป็นไปแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าเป็นไงเราเรียนที่ไหนครับเผื่อที่มีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันยังจำได้
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ชีวิตในวัยเด็กนะคะจบการศึกษาจากโรงเรียนวัด
ครับ
บางขุนเทียนนอกเป็นเด็กวัดนะคะเป็นเด็กเรียนโรงเรียนวัดนะ
อ๋อ นี่ก็เด็กวัดครับ
ค่ะ
ผมจบโรงเรียนวัดบางประกอบครับ
ค่ะโอ้ยใกล้ๆกันนะอาจารย์
อ๋อเหรอ จำได้ตอนนั้นตื่นแต่เช้ามืดต้องจัดปิ่นโตจัดบาตรให้หลวงพี่เดินตามหลวงพี่นะครับปิ่นโตสี่เถา
ค่ะ ค่ะ
สะพายนี่ฮะย่ามไว้ใส่ผลไม้ชีวิตก็ผ่านไปใช่ไหมครับเป็นไงเราเรียนโรงเรียนเรา
โรงเรียนติดติดกับวัดค่ะแล้วก็ติดกับป่าช้าด้วยนะคะโรงเรียน
แม่โอกาสดีนะติดป่าช้า
ขลังมากเลยค่ะเมื่อสมัยก่อนนี่ขลังมากเลยค่ะขอบคุณพระเจ้า
<laughs> เหรอ กลัวไหมติดป่าช้าหรือว่าชินเลย
เป็นเด็กที่ไม่กลัวไอ้เรื่องพวกนี้นะคะ
อ๋อไม่กลัวผี
เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะ ชอบชอบลองชอบท้าทาย
ผมชอบลองด้วยอืม
ท้าทาย
ไม่ธรรมดาขอบคุณพระเจ้าแล้ว
อืม ค่ะ
ในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครเป็นคริสเตียนเลย
ไม่มีค่ะเป็นพุทธแท้ค่ะ
เป็นพุทธแท้เลย
ก็อย่างที่บอกนะคือก็ต้องไป กับยายวัดทุกวันพระ
อืม ทุกวันพระ
ต้องไป
ดูเหมือนเป็นเด็กธรรมะธรรมโมมากทีเดียว
ธรรมะธรรมโมเพราะว่าไปถึงวัดก็ส่งคุณยายขึ้นวัดแล้วตัวเองก็จะต้องนั่งหลับตรงเสาเวลาพระสวด
นะครับ อ๋อ ต้องรอใช่ไหมรอ
ค่ะต้องรอ
รอคุณยาย
รอฉันเพลรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็พาคุณยายกลับนะครับ
ค่ะต้องพากลับค่ะ
จนแล้วจนรอดอย่างอย่างที่คุยคุยกันทั่วๆไปนะครับ
นี่คือกิจวัตร อืม
แล้วเราหักเหไงฮะถึงจะมารู้จักเรื่องพระเยซูเคยมีเพื่อนคริสเตียนมาไหมตั้งแต่
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
สมัยเรียนก็ไม่มีเพื่อนเป็นคริสเตียน จนเอ่อสมัยย่างเข้าวัยรุ่น ก็ยังไม่มีเพื่อนเป็นคริสเตียน
เอ๊ะพอจำได้ไหมว่าบริเวณที่เราพักอาศัยในบ้านเนี่ยมีว่ามีโบสถ์มั้ยไหมโบสถ์คริสเตียนคริสตจักรไหม
ไม่มีค่ะมีแต่วัดนะล้อมรอบไปด้วยวัด
อ๋อเต็ม
เป็นสวนนะเป็นบ้านสวน
อ๋อเป็นบ้านสวนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นวัดนะเป็นวัด
เป็นบ้านสวน ค่ะเป็นวัด
ไม่มีไม่มีกลุ่มคริสเตียนเลย
ปลูกปลูกฝังมาทางเอ่อทางทางวัด
อืมพอจำได้ไหมเราเจอคริสเตียนคนแรกเนี่ย
<laughs> คนแรกที่เจอ
ใครยังไง
ก็คือ พี่รุ่นพี่ที่ทำงาน
อ๋อเราทำงานตอนนี้ทำงานอะไรครับ
คือ ช่วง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 เอ่อวัยวัยเด็กนี่ก็ช่วยช่วยแม่ทำงานที่โรงงาน
ครับ อืมอ๋อโรงงานอะไรอ่ะ
เป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับผักกาดดอง แล้วก็โรงงานที่ทำเกี่ยวกับผลไม้กระป๋อง
อืม ว้าว
อ่าฮะก็
ก็ไปเจอรุ่นพี่
คงรู้จักกันนะคะยี่ห้อมารีค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้โฆษณาให้กันนะคะ
ไม่ได้โฆษณานะครับแหมยี่ห้อมาลีเนี่ยผมเคยทานนะ <laughs> ชอบ
<laughs> อร่อยอะค่ะนั่นนะคะ
อ่าผมชอบลำไยฮะยี่ห้อมาลี
แล้วพอช่วงชีวิตหนึ่งก็เป็นวัยรุ่นอ่าไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ช่วงวัยรุ่นก็คือหลังจากสิบสี่ขึ้นมา ก็ได้มาทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัท
ครับ
Export Import
อืม
ก็พอดีรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นคริสเตียน
ครับ อ๋อรุ่นพี่เป็นคริสเตียนด้วย
แต่ก็ยังไม่สนใจคือยังยังไม่อยากรู้จักคือ
ครับ
พี่เขาก็พูดอยู่ประจำว่าพระเจ้ามีจริงนะพระเจ้าช่วยได้นะก็คือฟังหูซ้ายทะลุหูขวา
อ๋อ ครับก็
ตามแบบ
ก็ทั่วๆไปใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้สนใจว่าจะเปลี่ยนศาสนาใช่ไหมครับ
เพราะว่า ชี ไม่ได้สนใจด้วยค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังมุ่งมั่นอยู่กับการ
ใช่
หนึ่งทำบุญ
ครับ
สองดูหมอดูหมอนี่อันดับหนึ่งนะคะ
คนไทยชอบดูหมอนะ
คือตรงไหนที่คิวแน่นๆตรงนั้นน่ะไม่พลาดนะคะ
เอ่อ ผมเนี่ยเคยนะฮะไปจับบัตรคิวนะฮะไปตั้งแต่ตีสี่นะครับกว่าจะได้ดูหมอนู่นนะสามโมงเช้ามีมีบัตรคิวด้วย
ไปค่ะ ค่ะ แล้วดู ดูดูคนหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ
ใช่ไหม
แพงค่ะ
แพงนะครับ
หัวละห้าพันก็ยังเคยไปดูค่ะก็ไม่รู้จะเข้าไปดูทำไมค่ะพอออกมาแล้วก็ไม่ได้มีความสุขเลยค่ะ
ใช่ไหม
พอเขาทักมาเรื่องครอบครัวเราก็ต้องวิ่งไปทำเขาให้ไหว้ของน้ำเก้าอย่างสิบอย่าง
อืม คือทำหมด
ก็คือทำค่ะ
ทำหมดก็ก็ตามลักษณะนะครับว่าเราก็อยากให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ใครบอกให้ทำอะไรเราก็อยากจะทำใช่ไหมครับ
แต่ก็ไม่เคยไม่เคยเห็นดีขึ้นเลย
ใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ยังดูแย่ๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ ก็ก็ก็ได้ก็แย่ค่ะจนวันหนึ่งเอ่อ
เออมาเจอยังไง
พี่สาวพี่สาวก็ยังพูดอยู่ก็ก็รุ่นพี่นะคะแต่นับถือเป็นพี่สาวค่ะเพราะว่า
อ๋อรุ่นพี่
นับถือแกเป็นพี่สาวคนหนึ่งเลยค่ะ
พอพอ พอจำชื่อเขาได้ไหมพี่สาวคนนี้
พี่สาวคนนี้ชื่อพี่เจนจิราค่ะ
นี่แหละทูตสวรรค์ของพระเจ้าอืม
ก็ พูดมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็ได้ไปแถวประตูน้ำพอไปไปแถวประตูน้ำก็
ครับ
จะมีเอ่อครั้งแรกที่ที่ได้ยินชื่อพระเยซูนะคะ ก็คือไปแถวประตูน้ำแล้วก็มีเขามาถือลำโพงอะถือลำโพง
มีอะไร ผมมีการประกาศอยู่ริมถนน
ค่ะริมถนนค่ะ
กี่คนถือลำโพงเป็นกลุ่มหรือมาคนเดียว
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่ะ
อ๋อเป็นกลุ่มเป็นทีมประกาศ
เขา ก็เขาบอกอะไรนะพระเยซูทางรอดคือทางเดียวคือทางพระเยซู เราก็นั่งอยู่บนรถ
เอ๊ะอะไร
มาจากไหนเนี่ยโหเสียงดังไม่เกรงใจใครเลยแล้วใครก็ไม่รู้พระเยซูไม่รู้จัก
อ๋อ
แต่พี่สาวก็ประกาศแล้วนะคะ ประกาศแล้วแต่เราก็ไม่ได้ฟังนะคะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็ด้วยความที่เราไม่สนใจ เพราะว่าเราก็ยังมุ่งมั่นทางนั้นต่อไป
ครับ ครับแล้วเป็นไงตั้งแต่ชื่อเอ้ยใช่ตั้งแต่ชื่อตั้งแต่ได้ยิน
ก็ ค่ะ
นะคนที่เขาประกาศรวมทั้งเอ่อเพื่อนรุ่นพี่ที่ประกาศก็ยังอีก
ก็ยังไม่ได้มีความสนใจเลย ไม่มีความคือจิตใจดื้อรั้นมากค่ะช่วงนั้น
แล้วจนแล้วจนรอดเนี่ยเรามายังไง
ดื้อรั้นมาก ก็มีค่ะมีมีมีวันหนึ่งที่มันเข้ารู้สึกว่ามันจะเป็นวิกฤตของชีวิตนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
อืม
แล้วพอมามีแฟน แฟนก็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 โอเคนะคะก็ไม่ไม่ค่อยได้ดังใจ
อืม อืม อืมไม่ได้ทางใจนะ
<laughs> ไม่ได้ดังใจแล้วเป็นคนที่แบบ
ครับ ครับ
ไม่ยุ่งกับใคร ก็วันหนึ่งก็ไปยืนอยู่ตรงระเบียงเพราะ
ครับ
อยู่คอนโดชั้นแปดชั้นแปดสูงนะคะ
อืม
ก็ไปยืนอยู่ที่ระเบียง ก็คิดว่าอย่างเงี้ยวันเนี้ยต้องโดดแน่
เอ้า
ต้องโดดแน่
คือคำว่าแฟนไม่ได้ดังใจนี่คือรู้สึกผิดหวัง
<laughs> ผิดหวังค่ะ
อกหัก ฉันจะกระโดดตึกแล้ววันเนี้ย
อกหักใช่ค่ะ อย่าใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คงประมาณนั้น ความรู้สึกนั้น
อืม
ก็ไปยืนอยู่ ก็จะกระโดดไม่โดดกระโดดไม่โดด ก็เหมือนกับ เหมือนกับมีใครมา มามากระซิบอยู่ข้างๆหูอะ
โอ้
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใคร ตอนนั้นก็ยังคิดว่าเป็นเป็นเป็นทางเป็นทางทางทางของเราอยู่
อ่าอ่าอ่า
ว่าแหมโอ้ดีจังเลยนะ มาเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เราห้ามเราอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออ
ก็ยังโอ้เช้าลุกขึ้นรีบไปทำบุญค่ะ
อ๋อ
รีบไปทำบุญเลยค่ะ ไปหยุดดักรอพระหน้าปากซอยกลัวพระหมด
ครับ ครับ
นั่งมอไซค์ไปรอหน้าปากซอยเลย
ทำบุญเลยแล้วครับเพราะว่าถือว่า
ก็คิดว่าเขาเขาช่วยเราไว้
อ่าคิดว่าทางที่เรานับถือนี่นะครับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยเราไว้มาทักท้วงไว้
อ่า ค่ะ ค่ะ แต่ก็นะอันนั้นเหตุการณ์นั้นผ่านไปก็มาเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สองก็เกิดขึ้นมาอีกตอนนี้ก็ทุกข์ระทมมากอีก
อืม อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือนอนไม่หลับ มันมีความรู้สึกที่ฉันอยากอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ให้ตัวเองจบลงอะ
อืม